สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ หรือชื่อย่อ สสว เป็นส่วนราชการสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาคจำนวน 12 แห่ง กระจายพื้นที่ความรับผิดชอบ ครอบคลุมทั่วประเทศ 76 จังหวัด สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 10 หรือสสว.10 จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่รับผิดชอบใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แม่ฮ่องสอน แพร่ และจังหวัดน่าน มีบทบาทหน้าที่ดังนี้ 1. วิเคราะห์และจัดทำแผนการพัฒนาสังคม และการจัดสวัสดิการสังคม ในระดับกลุ่มจังหวัดและกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ตามแผนงานของหน่วยงานปฏิบัติในพื้นที่รับผิดชอบ สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 10 ได้ปรับแนวทางการบริหารจัดการการปฏิบัติงาน โดยเน้นการบูรณาการการทำงาน ร่วมกับภาคีเครือข่ายการพัฒนาสังคม โดยมีกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการวิเคราะห์สถานการณ์ทางสังคม ประชุมบูรณาการแผนงาน ระหว่างหน่วยงานในพื้นที่สังกัดกระทรวง เพื่อนำมากำหนดแนวทางแก้ไข และเสนอแนะเชิงนโยบายกระทรวง ประชุมจัดทำแผนพัฒนาสังคม และการจัดสวัสดิการ และสรุปบทเรียนของเครือข่ายพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ระดับตำบล 2. สนับสนุนด้านวิชาการเทคโนโลยี ข้อมูลสารสนเทศ ให้คำปรึกษาแนะนำแก่หน่วยงาน ให้บริการทุกกลุ่มเป้าหมาย และพื้นที่ให้บริการ ในความรับผิดชอบของกระทรวง รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรเอกชน และประชาชน ในการพัฒนาสังคม และจัดระบบสวัสดิการสังคม เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน สร้างนวัตกรรมการพัฒนารูปแบบเครือข่าย กองทุนสวัสดิการชุมชน โครงการวิจัยเชิงคุณภาพ เพื่อการพัฒนารูปแบบการบูรณาการเครือข่าย กองทุนสวัสดิการชุมชน ในระดับอำเภอ การอบรมให้ความรู้แก่เครือข่าย และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านพัฒนาสังคม และสวัสดิการ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาสังคม เพื่อให้สอดคล้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 3. ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดระบบเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการพัฒนาสังคมและจัดสวัสดิการสังคม และการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิของแต่ละกลุ่มเป้าหมาย และแต่ละกลุ่มจังหวัด โดยเฉพาะเครือข่ายพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในระดับตำบล ชุมชน อำเภอ และจังหวัด ได้ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา สาเหตุ และแนวทางแก้ไขปัญหา ในการใช้ทุนทางสังคมที่มีอยู่ในชุมชน และของตำบลของตนเอง ผสมผสานกับการช่วยเหลือทรัพยากร จากภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ที่มีอยู่ในพื้นที่ โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้การสนับสนุนในการประสานความร่วมมือกับองค์กรดังกล่าว 4. ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย ตลอดทั้งการปฏิบัติงานในพื้นที่ร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ศูนย์พัฒนาสังคม และหน่วยงานในพื้นที่ ในการสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมเครือข่ายพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ระดับตำบลและอำเภอ 5. การปฏิบัติงานผู้ช่วยผู้ตรวจราชการ ผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีกิจกรรมวิเคราะห์ และประเมินผลโครงการในระดับพื้นที่ จัดประชุมกลุ่มจังหวัดตามเขตตรวจราชการ ร่วมออกตรวจราชการ ติดตามการดำเนินงานตามแผนงานโครงการในพื้นที่กับผู้ตรวจ จากประสบการณ์การปฏิบัติงานตั้งแต่ปี 2546 เป็นต้นมา สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 10 ได้มีการทบทวนการดำเนินงานที่ผ่านมาอย่างเป็นระบบในการก้าวไปในอนาคต โดยมุ่งเน้นกรอบความร่วมมือ การบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายการพัฒนาสังคม ไม่ว่าในหน่วยงานของกระทรวง ภาครัฐ และหน่วยงานอื่นที่ปฏิบัติงานด้านพัฒนาสังคม รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีจุดศูนย์กลางการพัฒนา มุ่งเน้นพัฒนางานทางวิชาการ ปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์แกนนำ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเป้าประสงค์ การสร้างคนเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ยังได้สนับสนุนการบริการจัดการองค์ความรู้ ระบบสวัสดิการชุมชนสังคมและท้องถิ่น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ การพัฒนาสังคมและการจัดสวัสดิการ โดยมุ่งเน้นประสานเชื่อมโยงให้เกิดความร่วมมือในระดับตำบล อำเภอ จังหวัด และเชื่อมโยงสู่การพัฒนาสังคมในระดับกลุ่มจังหวัดและประเทศ อันเป็นที่มั่นใจได้ว่า สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 10 จังหวัดเชียงใหม่ เป็นองค์กรที่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนในการพัฒนาสังคมที่มีความสุขอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต